หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนค่ะที่จะหยิบมาเช็คอินให้คุณฟังได้ติดตามรับทราบนั่นก็คือการอนุมัติเพิ่มเงินเยียวยาน้ำท่วมแบบขั้นบันไดสูงสุด สองหมื่น บาทช่วยครัวเรือนที่น้ำท่วมขังนานเกิน สามสิบ วันนะคะในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดค่ะโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบปรับเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยสำหรับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานานจากเดิมจ่ายครัวเรือนละ เก้าพัน บาทปรับเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดตามระยะเวลาน้ำท่วมเพื่อให้สอดคล้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะโดยกำหนดอัตราเยียวยาเพิ่มเติมดังนี้ค่ะน้ำท่วมขังเกิน สามสิบ วันหรือว่าอยู่ในช่วงของเวลา สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ วันค่ะจะปรับเพิ่มเป็น ห้าพัน บาทค่ะน้ำท่วมขังในระยะเวลา หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วันปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น บาทส่วนน้ำท่วมขังตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะนอกจากนั้นในส่วนของพื้นที่หรือว่าบ้านเรือนไหนที่น้ำท่วมขังเกินหรือมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันหรือ สี่ เดือนขึ้นไปค่ะเพิ่มเป็น สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะโดยการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะครอบคลุมครัวเรือนผู้ประสบภัยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง ครัวเรือนใน ยี่สิบสอง จังหวัดค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระนครศรีอยุธยาสุโขทัยนครสวรรค์ปทุมธานีอุบลราชธานีฉะเชิงเทราโดยจะได้รับสิทธิ์ผ่านการตรวจสอบและออกหนังสือรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะรวมถึงต้องเป็นที่อยู่อาศัยในพื้นที่ประกาศภัยพิบัติเท่านั้นนะคะทั้งนี้ค่ะกระทรวงมหาดไทยและกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะเร่งประสานจังหวัดต่างๆให้ดำเนินการตามมาตรการในการตรวจสอบและจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันตามหลักเกณฑ์ที่ครม.กำหนดไว้ค่ะโดยรัฐบาลย้ำนะคะว่ามาตรการนี้จะเป็นการบรรเทาภาระของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้และสะท้อนถึงการช่วยเหลือที่สอดคล้องกับความเสียหายตามระยะเวลาน้ำท่วมขังอย่างเห็นได้ชัดเจนด้วยค่ะนี่คือหนึ่งมุ่งหมายที่รัฐบาลจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมขังในพื้นที่หรือครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบในระยะยาวค่ะ